ดูผมหัวเราะอะแล้วก็ผมยิ้มบ่อยมากนี่ถ้าถอดแมสจะเห็นรอยยิ้มผมเต็มเลยนะครับ
ครับ <laughs> อย่าบอกว่าอาจารย์มาขำกับไข่ไก่นะ
คือเงี้ยมันเชื่อมโยงกันระหว่างแม่ไก่
อืม
ไข่แล้วก็ผู้เลี้ยง
ครับ
นะเมื่อเราผู้เลี้ยงเห็นแม่ไก่นี่วางไข่นะครับเยอะๆนะครับแล้วฟองโตๆสดๆเนี่ยเราดีใจ
อ่า
เราดีใจเพราะเราดีใจว่าจิตใจเราก็ดีถูกไหมฮะ
ครับ
ส่วนแม่ไก่เนี่ยครับแทนที่เดิมนี่เขาเลี้ยงกันอยู่ในกรงแคบๆตัวหนึ่งตับหนึ่งกรง
อ๋ออ๋อ
ตัว
กรงหนึ่งอ่ะหลายตัวมาก
บางทีแน่น
สามสี่ตัว
ครับเราเลี้ยงแบบปล่อยนะ
อ๋อ
เลี้ยงแบบปล่อยครับให้เขาได้ออกกำลังได้มีจิตใจที่ดี
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาคือเรื่องอาหารที่ให้แม่ไก่กินนี่นะฮะ
อืม
เราก็ผสม ผักบุ้งสดๆ
ครับ
ผักกระเฉดสดๆนะสาหร่ายสดๆแล้วก็น้ำมันปลาด้วยในส่วนผสมของอาหารไม่ใช่
โอ้ <laughs> ฟังดูอันนี้คนฟังก็ยังหิวยังน่ากินเลยนะ
ถูกต้องเพราะเดิมเขาเลี้ยงอาหารเม็ดครับล้วนๆเลยให้แม่ไก่กินแต่เราพยายามใช้ของสดๆจากธรรมชาติกินนะครับซึ่งพวกนี้นอกจาก
ครับ เออ ครับ อืม
ทานอร่อยแล้วเนี่ยกินอร่อยแล้วเนี่ยนะครับมันยังให้สารอาหารที่ดีกับตัวแม่ไก่แล้วก็ไข่ด้วย
แสดงว่าปลอดภัยทั้งตัวของแม่ไก่แล้วก็คนที่เอาไข่ไปกิน
ถูกต้องครับถูกต้อง
ไอ้ที่มาของคำว่าไข่ไก่อารมณ์ดีเนี่ยก็คือแม่ไก่เขาถูกเลี้ยงแบบปล่อยเขาก็เลยอารมณ์ดี
อารมณ์ดี ถูกครับ ถูกต้อง
ส่วนคนเลี้ยงพอเห็นไข่ไก่ก็ยิ่งอารมณ์ดีดี
ถูกต้องครับฟองโต
<laughs> อ่า
สดอร่อยทุกวัน
ครับ อันนี้คือทุกๆเช้าก็จะมาเก็บไปเหรอครับ
ครับเช้ากับเย็นครับเก็บ 2 รอบครับ
อื มทีนี้เราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องอาหารการกินละ วัยเกษียณแบบนี้อย่างน้อยมีไข่ไก่กินทุกวัน
ถูกต้องครับ